ก็ตามคุณต้องทำอย่างมีความสุขนะครับผมอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขคุณต้องทำนะครับผม คำถามที่ <laughs> ผมเพิ่มให้หกคำถามแล้วกันอันนี้ผมอยากตอบชอบโปเกมอนตัวไหนมากที่สุด มันมันไม่เกี่ยวครับแต่ว่าผมจะตอบครับเพราะว่า เราชอบเอ่อ เอ่อ โอ้ตอบยากนะเนี่ย มิวทูครับโอเค ตอบกลับมากลับมาที่เดิมนะครับ <laughs> เอ่อ เหมือนพี่เลยชอบกินกาแฟนี่นี่นี่ทำงานสู้ๆนะคิดถึงเช่นกันนะครับผมทุกคน มีเวลาพักผ่อนไหมคำถามครับคำถามครับผมคำถามครับ นอกจากกอล์ฟแล้วเล่นกีฬาอะไรได้อีกคะก็เหมือนกับเหมือนกับเอ่อดนตรีแหละครับเล่นได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผมแต่ว่าเอ่อจะเป็นแนวแบบอย่างที่บอกครับเอ่อกอล์ฟจะเป็นอะไรที่เรา ชำนาญมากที่สุดนะครับ เจมส์อยากเป็นพรีเซนเตอร์เนสกาแฟไป อีกนานแค่ไหนดี อันนี้ก็ รู้สึกว่าคือถ้าเรา เป็นได้นานที่สุดก็จะเจ๋งมากเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเอ่อ เป็นได้แค่ปีนี้ปีเดียววันข้างหน้าเราก็ยังจะอุดหนุนอยู่ดีเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราได้เป็นคนรักเนสกาแฟไปเรียบร้อยแล้วครับผมยังไงก็รักยังไงก็รักอย่างนั้นเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับผม